ครับงั้นงั้นเธอไปก่อนลูก ไม่เดี๋ยวผมยังไม่เปิดไมค์เนาะ ครับพี่ขอโทษลูก
ได้ครับ
เอาเปิดแล้ว หาเรื่องปัญหา ไปแล้ว
อ๋อยังยังยัง
พร้อมเนาะ อ่ะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้เริ่มถ่ายหรือยังละครของเรา
ถ่ายแล้วครับผมตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณสามคิวแล้วครับแต่ว่า มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเลยอาจจะทำให้ต้องพักกองไปก่อนแต่ก็น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายช่วงประมาณต้นเดือนหน้าครับ
สามคิวสาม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 คิวเป็นไงบ้างกับการทำงาน
ของของตัวผมเองนะครับ
เออเป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์แล้วพอมาต้องมาถ่ายทำละครจริงๆสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่ายากขึ้นครับเพราะว่าการทำงานหลายๆอย่างพวกทั้งเนื้อเรื่องด้วยพวกตัวตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยมันจะมีความโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลไกลกับตัวเรามากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ต้องศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยครับแต่ว่าพอพวกซีนใหญ่ๆซีนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเล่นกับพี่ๆคนอื่นครับก็สนุกดี
อันนี้มันถ่ายไปได้สักพักแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเบรกกองแล้ว
ใช่ครับ
กังวลเรื่องความ continue ไหมหรือว่าอาจจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
continue ไหมก็ก็ต้องอ่านอ่านบททำการบ้านเรื่อยๆครับเราจะได้ไม่ลืมด้วย
อ่า อืม
ครับ
อย่างอย่างนี้ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดมันมันต้องเลื่อนคิวอะไรอย่างงี้ยุ่งยากไหมครับ
คิวมันจะชนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ คิวเหรอครับ
ใช่ใช่
คิวงานอีเวนต์งานละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ เราก็พยายามจะหาคิวที่มันแบบลงตัวที่สุดครับผมเพื่อจะได้แบบไม่กระทบงานที่มีคิวอยู่แล้วด้วยกับงานที่แบบเพิ่งเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย
และอันนี้ที่กองที่หยุดไปโควิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
กองที่หยุด
กองกองที่หยุดไปเพราะโควิด
สถานภาพ
ใช่ครับเพราะโควิดครับ
เออได้กำหนดมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
ก็จริงๆต้นเดือนหน้าก็เริ่มเริ่มกลับมาถ่ายแล้วครับ
อืม ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงกระแสเราก็ไม่เบาในต่างประเทศถึงขั้นมีชื่อสะพงสะพานมาแล้ว
นะครับ อ๋อเป็นอย่างแรกแล้วก็เหมือนกับจะจะใช้ชื่อเราเนี่ยเป็นเกส
อ่า
เกือบทุกงานเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุนกันในตรงนี้นะครับ
ตกใจไหมครับจริงๆสะพานในชื่อ
ตกใจครับผมเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีแบบสะพานชื่อกลัฟคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แปลกดีครับแต่ก็น่ารัก
ถือเป็นชิ้นใหญ่เลยไหมอันนี้แบบ
โอ้ใหญ่มากครับไม่เคยได้ของขวัญใหญ่ขนาดนี้ครับ
มีโอกาสถาม แฟนๆคลับไหมว่าใช้งบไปประมาณไปหมดทั้งทั้งหมดเท่าไหร่เหมือนกัน
โอ้ไม่กล้าถามครับผม
แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสะพานเป็นยังไง
เห็นแล้วครับ
เกิดมา
เห็นเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นไง
มีสะพานเป็นชื่อของตัวเองแล้วในอนาคตจะ
เอ
ก็ก็ไม่แน่ครับรอดู
จริงๆแล้วแฟนคลับเราในเวียดนามเยอะขนาดไหนอะครับมันถึงไปขั้นถึงแบบว่าระดมทำสร้างทำสะพานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าน่าจะเยอะอยู่นะครับแต่น่าจะร่วมกันหลาย ๆ บ้านครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับที่เวียดนามก็มีหลายบ้านเหมือนกันพี่ๆเขาก็แบบคอยช่วยๆกัน
อ่า แฟนคลับจากเมืองไทยไปร่วมด้วยไหมฮะ
มีครับมีมี
โซนอื่นๆนะครับโซนอื่นในเอเชียจะมีแบบว่า มีอะไรอีก
มีมาถึงหูแล้วบ้างไหมคะว่าแบบ
มีหลุดๆมาบ้างไหมเป็นโซนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ก็รอรอดูต่อไปแล้วครับผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเอาโปรเจกต์อะไรมาเซอร์ไพรส์ผมอีกครับ
อุ้ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
มีดราม่ามาผมขาวไหมครับ
คนไปโฟกัสที่ว่ายิ้มหวานไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมตีไหมครับ
เออ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ไม่น่าใช่ครับ
เออ
เวลามีแบบดราม่ามากราฟซีเรียสไหมว่าเขาจะมองเรา
เออเวลามีข่าวแบบเนี้ย
ก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไง แล้วก็ตัวเราทำอะไรบ้าง
อ่า
ตัวเราเป็นยังไง มีนิสัยอะไรยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส
แต่เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กัฟโดยตรงเขาโยงไปยังคนรอบข้างตลอดเวลาเลยว่าผู้จัดการเรื่องเยอะมากไอ้โน่นไอ้นี่อะไรเขา
อ่า เออ
อะไรนะครับ
เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กัฟโดยตรงเขาโยงไป
โยงไปที่คนรอบข้างตัวเอง
อ่าคนรอบ
คนรอบข้างอะไรแบบเนี้ยกัฟซีเรียสไหมต้องคุยกับคนรอบข้างไหมว่าเออเนี่ยทำไมพี่เขาถึงโดนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสคุยกับ
อืมเอาจริงๆถ้าเป็นข่าวพวกดราม่าอะไรพวกเนี้ยครับผมเราเราจะไม่ค่อยเอาไปพูดกับคนอื่นเท่าไหร่
อ่า
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงด้วยเราก็เลือกที่จะเออเงียบๆไว้ดีกว่า
อย่างกราฟเองมี mindset ที่จะแบบข้ามดราม่าแต่ละดราม่ายังไงบ้าง
จัดการจัดการกับ
บวกด้วยมั้งครับผมผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็แค่แก้ไขแต่อะไรที่ไม่จริงเราแค่ปล่อยผ่านแค่นั้น
แต่เราก็ยืนยันว่าไอ้ความเรื่องมากของผู้จัดการอะไรเงี้ยไม่เป็นความจริงแน่นอน
อ๋อไม่ไม่เอาพี่เบสนี่เรื่องมากครับ เรื่องมากเหรอครับเนี่ย
เออ
ยอมยอมมากๆนะพี่เบส
บางทีเราโดนโยงโดนมาอะไรอย่างนี้บ่อยๆเรารู้สึกแบบว่า นอยๆ fail fail บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอยเฟลไหมก็ไม่ครับเพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งเลยการที่แบบคนที่เขาเอาเราไปโยงเงี้ยอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็เอออย่างน้อยเราก็ยังมีคนนึกถึงเราอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีเออคนรู้จักกับคณาวุฒิอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เออ โอเคเนาะ
ปีนี้ปีปีนี้นอกจากงานละครเริ่มมีกับมีงานอื่นให้ติดตามอีกไหมลูก
ได้ครับ ก็จะมีเป็นมิวสิกวิดีโอครับผมก็น่าจะฉายเดือนหน้าครับแล้วก็เป็นผลงานละครนั่นแหละครับผมส่วนที่เหลือก็รอติดตามครับ
มิวสิกวิดีโอนี่เป็นของใครยังไงครับ
ยังยังบอกไม่ได้ดีกว่า
อ่าแต่คือไป
รอรอติดตามดีกว่าครับ
คือไปถ่ายมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
และแน่นอนมีข่าวกระแสมาแล้ว
มันหลุดหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่าครับ
เออเออเออ
เอออันนี้พูดได้ยัง
พูดได้ยัง
รอรอดีกว่าครับแต่แต่ว่าก็
เออ
นั่นแหละครับ
คือแน่นอน
คือผู้ใหญ่ก็ไปเปิดมาแล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าพวกตัวละครอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีใครบ้าง
อ่า คือเรายังไม่รู้ว่าจะมีใครมาร่วมงานเราบ้างแต่ที่แน่ๆเรามีแน่เราแน่นอน
ใช่หรือเปล่าครับ อาจจะตัดผมออกก็ได้นะครับ
แล้วแล้วตื่นเต้นไหมครับกับการแจ้งเกิดถือว่าถือว่าเราได้ทำงานเรื่องนี้จริง
โอ้ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็อย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพในภาคแรกก็แบบโอ้ประสบความสำเร็จล้นหลามมากพี่ๆนักแสดงพระเอกนางเอกทุกคนก็คือดังทุกคนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนิยายเรื่องนี้
ๆอ่า เออ เออ
ความราชนิกูลนะ
เออ
อ่าใช่เพราะว่าเราเราเราไม่มีบุคลิกความเป็นผู้ชายเท่าไหร่
กระแสข่าวที่มาบอกถ้าครับได้เล่นเนี่ยเขาวางไว้เลยว่าต้องเป็นลูกของเจมส์จิกับเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคู่เด่นด้วย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ไอ้รอลุ้นเนาะ
เออ
ครับผมรอลุ้นครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ด้วยความที่ครับพูดมากเลย
insert นะ ไอ้หนูหนูถ่ายรูปอะไร insert
เอา หายาก แต่เราหายากมากเลยอ่ะ
แล้วที่เนี่ยเอาตะกร้องที่นี่ก่อนโอเค
มันบัง
เออเออโอเคโอเค อ่า ได้ค่ะ
ได้ได้ค่ะขอได้เลยครับได้เลยครับ กล้องก็จะมี ได้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับครับกล้องนี้ด้วยจ้ะภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แล้วขอตรงกลางนะตรงกลางนะ
ต้องแฟนพี่หน่อย
กล้องไป
ใครอ่ะ
นี่นี่นี่เขายอมรับแล้วเหรอว่าเป็น
แฟนมึงทำไมอ่ะ
ใครวะ
ชื่อมโน
เอากราฟพี่ก่อนอีกทีลูก คือพี่ยังไม่ได้ถ่ายแค่นั้นมีเหรออันหนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วลูก
กราฟกราฟ
กราฟกราฟกล้องนี้หน่อย
กราฟกล้องพี่อีกทีนะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามโอเค
มันไม่ได้สั่งใช่ไหม
มันได้แต่มันได้ไม่หมดปะเอาของให้หนูหน่อยดิคนไม่ได้ไปอะจบแย่
โอ้พี่เต๋อไปที่ถอดลม
เรารู้ไงวันนี้วันนี้จะถามว่าสรุปว่าของขวัญนะพี่เต๋อให้อะไร
แล้ววันนั้นแล้ววันนั้น
ว่าให้เป็นรถจริงไหม
แล้ววันนั้นให้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้ให้กำลังใจใช่ไหม เออมันบอกว่าคนจริงๆนะจ๊ะ ไปตัดเสียงออกเลย
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหมได้
เดี๋ยวรอชุดรอดูชุดน้ำพราวก่อน
หันหลังสิ ไม่หันหลังสิ
กราฟต้องไปถอดเสื้อแล้วล่ะลูก
วีคนเก็ตอีกรอบนะ วีวีอ่ะ
อ่ะมาเลยค่ะมาดาวิกา
ดาวิอ่ะดาวินำก่อนเลยดาวินำเลยวันนี้แคมเปญพิเศษ
Yves Rocher วันนี้ก็คือ Act of Love ค่ะก็เป็นแคมเปญดีๆที่จะชวนให้ทุกคนที่มีความเชื่อแนวทางเดียวกันเนี่ยมาร่วมงานนี้เดียวกัน
ใช่ครับผมก็จะเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการเอ่อรายเล็กๆนะครับผมรวมถึงรายบุคคลเนี่ยด้วยทำให้เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรแบบว่ามีหน้าตามีการขายเออมีการประกอบธุรกิจที่ดีขึ้นด้วย
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรกด้วย
แล้วมาร่วมงานกันเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะตื่นเต้น
เต้น
ไม่เด็ก
การเจอตอนถ่าย
ดีมากค่ะ
อากาศ
moment moment ยังไง moment
ดีดีสนุกครับวันนั้นสนุกดี
เห็นไปเม้นกันว่าแบบว่าหนักไหม
หยอกไปหยอกมาหยอกไปหยอกมา
หนักไหม
ตัวเล็กมากเลยอ่ะมาบอกว่าตัวเล็ก
ตัวผมเท่าไหร่ครับ
เออ
หนักหกสิบห้ากิโล
ดาวิดาวิได้ทำงานกับน้องเป็นไงบ้าง
ได้นะก็น่ารักค่ะตอนแรกตอนแรกก็รู้แหละว่าคนน่ารักพอมาเจอจริงๆก็น่ารักน่ารักกว่า
ทำไมทำไมต้องกัดปากพูดเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เป็นไงบ้างครับได้ทำงาน
เออทำงานกับพี่ใหม่
ก็ดีครับเพราะว่าพี่ใหม่เราก็มีเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันก่อนด้วยแล้วพอแบบรู้ว่าจะได้กลับมาทำงานกับพี่ใหม่ก็สนุกรู้สึกสนุกเพราะว่าพี่ใหม่เขาเป็นคนเฮฮาคุยง่ายครับผม happy เวลา
โปรเจกต์เขาเดี๋ยวนี้จะมีพิเศษมีอะไรแบบนี้ด้วยนะอะไร
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะแคมเปญนี้ Act of Love ของ Yves Rocher นะคะก็ติดตามได้ทาง Facebook นะคะแล้วก็ ไอ จี ค่ะก็เร็วๆนี้แล้วก็เนี่ยค่ะวันนี้เราจะมาไลฟ์กันถึงแคมเปญนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวจะมีงาน Act of Love Together Fair นะครับผมจัดในวันที่ ห้า หก เจ็ด นะครับผมที่ Wearing สามสิบใช่ไหมครับเออ Warehouse สามสิบ
โอเค
Wearing อะไรวะ
สามสอง
Warehouse สามสิบ นะครับผมวันที่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ส่วนผมไปในวันที่ หก นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคอ่ะดาวิฝากเลยไหม
ฝากเนี่ยค่ะฝาก
เหมือนกัน
ฝากเหมือนกันค่ะก็ฝาก Act of Love ด้วยนะคะสวยโลกไม่เสีย Yves Rocher ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่า อันนี้เกิดสวยๆไป
ใหม่ครับกล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งจ้ะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้เลยค่ะ เหมือนยิกกันอยู่หลังกันอยู่
สองสามสักครู่นะยิ้มนะคะโอเค
พี่ขอขวาสุดต่อนะ
โอ้น่ารักค่ะ
พี่ขอขวาสุดต่อนะ ขอกล้องถัดมาด้วยค่ะ กราฟขอกล้องนี้เลยค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
มีมี
ยังยัง ไม่กราฟ
นี้หน่อยค่ะ
ไม่กราฟขอทางนี้หน่อยค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
พี่เสือ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ขอกล้องนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอหน่อย
เดียเดีย
หนุ่มฮอตหนุ่มฮอต
มันหลาย
ดาวิ
จริงเหรอใช่เหรอ
น้องโอเคลูกโอเคเนาะ
งั้นเดี๋ยวขอเป็นสัมภาษณ์เดี่ยวน้องใหม่นะครับ
ขอบคุณมากลูก
ขอถ่ายภาพเดี่ยวครับ
ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกที่คือลูกจอง ใครจะเป็นลูกก็อยาก
โอเคพร้อมครับหนึ่งสอง ครับ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
โอเคหนึ่งสอง โอเค เต็มตัวครับ หนึ่งสอง
เหมือนเป็น
ครับ
มือที่สาม
โอเคหนึ่งสอง ครับ ไม่ยิ้มเลย โอเคจับ หนึ่งสองดี
พี่ลาล่าเชิญครับ อยู่ตรงกลางเลยครับ
พี่เนี่ย เกินอย่างเรา
ขยับไปนิดนึงครับ โอเคครับผม
ขอวิดีโอข้างหลังด้วยครับพี่
ครับผมได้ครับโอเคหนึ่งสองสาม ดีครับ ดีครับ หนึ่งสอง สักครู่ครับ
ครับไม่ใช่ครับขอวิดีโอข้างหลังด้วยครับ
partner สี่ท่านแรกครับ ขอเป็นข้างนี้สองท่านข้างนู้นสองท่านนะครับนะ
โอเคครับ
จะขอวิดีโอด้วยครับ เดี๋ยวเราเชิญพันธมิตรด้วยนะครับพี่ลาล่าเชิญครับฝั่งนี้สองท่านฝั่งนู้นสองท่าน พันธมิตรรักโลกของเราไม่ใหม่ครับพี่ลาล่าได้เลยเชิญครับ
เดี๋ยวก็ได้
แคปชั่นแคปชั่น
จะไม่ถอยหลังนะครับ
ข้างน้องใหม่โอเคปะ
โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสาม
ก็เดี๋ยวเปลี่ยน
นะครับดี โอเคครับหนึ่งสอง
สู้แบบ marketing หน่อย
หนึ่งสองสามมองกล้องครับอีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่งสอง เราปิดตรงนี้ไม่ โอเค ดีครับ
เดี๋ยวขอช็อตแบบนี้สามคนที่เวทีด้วยนะครับ ให้เห็นแคมเปญ Act of Love
ไม่ลองกดกด เท้าหน่อย
กรอบปั๊บเหรอแตะแตะน้อง
แต่โอเคอ่าดีหนึ่งสองสาม ครั้งครับหนึ่งสอง
โอเคไปที่เวทีเลยครับทั้งสามท่านขอถ่ายเป็นชื่อแคมเปญ